สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูปอยใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ยังอยู่ใน บทที่สามอยู่นะคะ แต่นี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว เป็นเรื่องสั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ของบทนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านนิทานกันนะคะ หน้าที่สี่สิบเจ็ดนะคะ อ่ะเด็กๆมาดูนะคะว่าในเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่ย่อหน้าก่อน ให้รู้จักย่อหน้าก่อนเนาะ อ่าย่อหน้าคือ การขยับเข้ามานะคะของตัวหนังสือนะคะ อันนี้คือย่อหน้าที่หนึ่งนะคะอ่าเราก็ต้องจับใจความให้ได้ในย่อหน้าที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงอะไร ส่วนใหญ่จะเป็นการนำเรื่องนะคะ จะพูดเอ่อการนำเสนอ เล็กๆน้อยๆ อย่างถ้าพูดถึงเรื่องนกยูงก็จะบอกว่านกยูงเนี่ย มี จำนวน ยังไง แต่ว่ายังไม่ลงรายละเอียดเนาะ เป็นลักษณะยังไงอยู่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันแล้วเรามาช่วยกันจับใจความเนาะ ส่วน ตรงนี้นะคะ คือย่อหน้าที่สองนี้คือหนึ่งอ่าสองการขยับของย่อหน้าทีนะคะ ขยับของตัวหนังสือเข้ามานะคะ จากเส้นข้างหน้านะคะ เราเรียกว่าย่อหน้าเนาะ อ่า อันนี้คือย่อหน้าที่สองสิ้นสุดแค่ตรงนี้เนาะ อันนี้คือย่อหน้าที่สามย่อหน้าที่สาม อ่าส่วนใหญ่จะเริ่มพูดถึงรายละเอียดแล้วเนาะย่อหน้าที่สองย่อหน้าที่สามนะคะ อ่า ต่อไปตรงนี้คือย่อหน้าที่สี่นะคะ ย่อหน้าที่สี่นี้เป็นการสรุปแล้วหรือว่าถ้าเป็นนิทานที่ให้ข้อคิดดีๆนะคะ ก็จะบอกว่านิทานเรื่องนี้นี่ให้ข้อคิดอะไรกับเด็กๆนะคะ ทั้งหมดสี่ย่อหน้านี้เรามาเริ่มกันด้วยหัวข้อของ เรื่องก่อนนะคะ ชื่อเรื่องก่อน กากับนกยูง กากับนกยูง ยังมี กาดำตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ ในป่าไผ่ เวลาเย็น กาดำมักจะมาเฝ้าดูนกยูงรำแพนหาง รำแพนคือการแผ่ หางอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแบบถ้าหางสวยนี่คือตัวผู้นะคะอ่าโดยธรรมชาติแล้วอ่า ตัวผู้นะคะ ตัวผู้นี่คือแทนของผู้ชายเนาะถ้าเป็นสัตว์เราเรียกตัวผู้นะคะ ตัวผู้จะลักษณะสวยงามกว่าตัวเมียด้วยเหตุที่ว่าเอาไว้ดึงดูดนะคะ การผสมพันธุ์เนาะอ่ะลำแพนหาง ทุกวัน มันคิดในใจว่า นกยูงช่างงามแท้แท้ อ่า ในวรรคแรกนี่พูดถึงอ่า กาดำชอบมา แอบมองนกยูงลำแพนเวลาเย็นใช่ไหมถ้าเราสรุปใจความนะคะอ่านกอ่ากาดำชอบมาแอบมองนะคะมาเฝ้าดูนกยูงลำแพน ในเวลาเย็นของทุกวันเลยนะคะอ่าต่อไปวรรคที่สองนะคะ กาดำ คิดเช่นนี้แล้วก็ดูตัวเอง พลางพลางพลางว่าแล้วก็เป็นอัญญประกาศเปิดเนาะคือเครื่องหมายคำพูดนะคะอ่า ชะชะ ช่างน่าสงสาร ตัวเรา มีอะไรน่าดูบ้าง ถ้าเราเป็นนกยูงได้ก็ดีสิ อันนี้เป็นการพูดตัดพ้อต่อว่าตัวเองเนาะเออเห็น นกยูง มีหางสวยตัวเองเป็นไงรู้ รู้สึกสงสารตัวเองขึ้นมาเลยใช่ไหมลูกอ่า ถ้าตัวเราเป็นอย่างเขาก็ดีสิเนาะอ่าเนี่ยกาดำคิดในใจนะคะ <laughs> มาดูวรรคที่สามนะคะย่อหน้าที่สามนะ กาดำ จึงคิด อุบาย มันเก็บเอาขนนกยูง มาติดแซม ไว้ตามตัว แล้วจากฝูงของมันไป จากฝูงก็คือไม่อยู่กลุ่มของตัวเองที่เป็นกาแล้วนะคะนี่ออกไปเลยอ่า กาแอบเข้าไปในฝูงนกยูง แต่นกยูง จำได้ว่า กาดำไม่ใช่พวกตน ก็พากันจิกตีขับไล่ กาทนไม่ได้ ก็หนีไป มันจึงดึงขนนกยูงทิ้ง แล้วเข้าไปหาฝูงกาดังเก่าอ่าเป็นไงลูกอ่าย้อนหน้านี้พูดถึงว่าพอตัวเองอ่าคิดได้ว่าเราเนี่ยคืออยากจะ เป็นเหมือนนกยูงใช่ไหมคะกาก็เลยเอาเอาเขาเรียกว่าคิดอุบายนะคะคิดว่าเราเนี่ยควรจะเอาขนนกยูงที่มันหล่นๆเนี่ยมาแซมติดไว้ทั้งตัวเลยเพื่อ แอบซ่อนตัวเองไปอยู่ในฝูงนกยูง อ่าแต่ทำไมพอเข้าไปแล้วนกยูงเนี่ยจำได้ว่าไม่ใช่พวกตนใช่ไหมคะเพราะว่าสัตว์เนี่ยมันจะอยู่เป็นสายพันธุ์เนาะถ้าไม่ใช่พวกมันนี่มันก็จะ จิกกัดเลยขับไล่ จนกาเนี่ยทนอยู่ไม่ได้ก็เป็นไงลูก ก็ต้องกลับไปฝูงของตนแล้วดูซิว่าพอกลับไปฝูงของตนแล้วเป็นยังไง มาดูย้อนหน้าสุดท้ายนะคะ ฝูงกาเห็นว่า กาดำตัวนี้ไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ก็พากันจิกตีไล่กาดำไปเสียจากฝูงกา อ่า กลับมาหาพวกของตัวแล้วอยู่ได้ไหมลูก ไม่ได้ เพราะว่าพวกเดิมของตัวเองเนี่ยไม่ชอบเอ่อนิสัยของกาดำตัวนี้นะคะ เป็น เอ่อ เป็นไง ไม่รู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีใช่ไหม อ่า เป็นลักษณะนิสัยที่ไม่ ไม่ดี พรรคพวกก็เลยไม่ยอมให้เข้ากลุ่มดังเดิม <laughs> นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาอ่านคล่องอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังมีกาดำตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าไผ่ เวลาเย็นกาดำมักจะมาเฝ้าดูนกยูง ลำแพนหาง ทุกวันมันคิดในใจว่า นกยูง ช่างงามแท้ๆ กาดำคิดเช่นนี้แล้ว ก็ดู ตัวเอง พางว่า ชะชะ ช่างน่าสงสาร ตัวเรามีอะไรน่าดูบ้าง ถ้าเราเป็นนกยูงก็ เป็นนกยูงได้ก็ดีสิ กาดำจึงคิดอุบาย มันเก็บเอาขนนกยูงมาติดแซมไว้ตามตัว แล้วจากฝูงของมันไป กาแอบเข้าไปในฝูงนกยูง แต่นกยูงจำได้ว่า กาดำไม่ใช่พวกตน ก็พากันจิกตีขับไล่ กาทนไม่ได้ ก็หนีไป มันจึงดึงขนนกยูงทิ้ง และเข้าไปหา ฝูงกาดังเก่า ฝูงกาเห็นว่า กาดำตัวนี้ไม่รู้จักพอใจ ในสิ่งที่มีอยู่ ก็พากันจิกตีไล่กาดำไปเสียจากฝูงกา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นไงลูก จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีใช่ไหมลูก อ่า ต้องพอใจเนาะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ ไม่ว่าจะฐานะครอบครัวหรือความสามารถของตนเองเนาะ เราต้องยอมรับแล้วก็ ภูมิใจในสิ่งที่เรามีนะคะ อ่ะต่อไปเด็กๆเปิดมาหน้า สี่สิบแปด นะคะ หน้านี้จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ดูด้านบนก่อนเนาะ เรียนรู้คำศัพท์ เลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพคำที่กำหนดให้อยู่ในกรอบสีฟ้าด้านบนนี้นะคะ คำว่าอะไรบ้างมาดูกันนะคะ นกยูง นกยูง ฝูงกา ฝูงกา ขนนก ขนนก รำแพน รำแพน จิก ตี จิก ตี ป่าไผ่ ป่าไผ่ เฝ้าดู เฝ้าดู กาดำ กาดำ เด็กๆดูข้อที่หนึ่งก่อน อ่า ลักษณะนี้ อ่า มีนกยูงกำลังเป็นไง อย่างนี้เรียกว่า จิกตี จิกตี พอเด็กๆเลือกคำว่าจิกตีมาเติมแล้วก็ขีดค่านะคะ คำที่เราใช้ไปแล้วเนาะ จะได้ไม่ไปสับสนไปดูซ้ำนะคะ เราก็ขีดค่าเนาะ อ่า ทั้งหมด แปด ข้อนะคะ ให้คำมาพอดีเลย แปด คำ ถ้าใส่ตัวใดตัวหนึ่งผิด มันจะผิดทั้งสองข้อเนาะ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจคำไหนเรา ใส่คำนั้นก่อนนะคะ แล้วคำที่เหลือก็จะมาตัดสินใจได้ทีหลังเนาะ ต่อไปด้านล่างนะคะ จับใจความ อ่านเรื่องกากับนกยูงแล้วเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ก็คำที่หายไปเนี่ยนะคะ อ่า มันจะอยู่ในเนื้อเรื่องหมดเลย เพราะนั้นตามที่เขาบอกเลยคือต้องอ่านเรื่องก่อนนะคะ เราถึงจะมาตอบได้ ข้อที่หนึ่ง กาดำอาศัยอยู่ใน อ่า กาดำอาศัยอยู่ อ่า อยู่ในอะไร อ่า มาดูซิ อ่า ตรงเลยนะคะ กาดำตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใน อ่า นี่คือคำตอบนะคะ เหมือน เหมือนเอา วรรคในเนื้อเรื่องมาเลย แล้วก็เติม เติมคำที่หายไปเลยนะคะ เพราะนั้นในเนื้อเรื่องมีทั้งหมดนะคะ อ่า ข้อที่สอง จุดจุด รำแพนหางสวยงามอะไรเอ่ย อะไรที่รำแพนหางสวยงาม อ่า ต่อไปข้อที่สาม กาดำเอาจุดจุด มาแซมขนของตนเอง อ่า ของตัวเอง กาดำเอาจุดจุดเอาอะไรคะ มาแซมขนของตัวเอง ข้อที่สี่ ฝูงนกยูงพากันจุดจุดกา ฝูงนกยูงพากันจุดจุดกา ทำไงลูก พอมาแซมขนแล้วก็เป็นไง อ่า คุณดูนะ มันจะมีไล่ทีละวรรคเลยนะคะ มันไม่ได้กระโดดข้ามเนาะในใน อ่า ข้อความที่เขาเอามานะ มันเรียงทีละย่อหน้าเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า กาดำกลับเข้าไปในจุดๆๆของตนของตัวไม่ได้ กาดำกลับเข้าไปในจุดๆๆของตัวไม่ได้ อ่า ถ้าเด็กๆยังงงอยู่นะคะ แสดงว่าเรายังอ่านเรื่องและจับใจความไม่ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะคะ เป็นการไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านออกเฉยๆนะ ต้องอ่านและจับใจความให้ได้นะคะ แล้วก็มา มาทำแบบฝึกหัดนี้ได้แน่นอนนะคะ ถ้าเราจับใจความได้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คงต้องลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ